นี่ บรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับ นี่ตอนนี้ผมอยู่ที่เขื่อนน้ำอูนนะฮะอยู่ที่ตีนเขื่อนนะฮะบรรยากาศก็จะประมาณนี้ นี่เป็นทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ นะครับ นี่แต่ว่าในวันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะพามาดูรถคันนี้เลยนะฮะรถคันใหม่ของผมนะครับก็คือ CRF สองร้อยห้าสิบ เอ็ม นะครับปี สองพันสิบสี่ เนาะก็เป็นรถที่อายุเยอะแล้วนะครับแต่ทีนี้ทำไมผมถึงเอาคันนี้มานะฮะแล้วก็ล้อกลมๆแบบนี้นะฮะล้อเรียบแบบนี้สามารถวิ่งบนทางดินแบบนี้ได้ไหม นี่จำเป็นไหมต้องไปเปลี่ยนเป็นล้อหนามอย่าง CRF สองร้อยห้าสิบ Rally ที่ผมเคยใช้นะในคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะมาพูดรายละเอียดทั้งหมดเลยทำไมถึงเอาคันนี้มาและคันนี้มีความสามารถอะไรยังไงตรงไหนยังน่าใช้อยู่ไหมแล้วราคาเท่าไหร่ในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาพูดให้ฟังหมดเลยโอเคเดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยแล้วกันนะครับ นี่ดูบรรยากาศสักก่อนสวยงามมากๆนะฮะ นี่นะฮะรถที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะฮะก็คือ Honda CRF สองร้อยห้าสิบ เอ็ม นะครับนี่คำว่าตัว M มาจากคำว่า motard นะฮะ รุ่นนี้จะเป็น motard รุ่นแรกนะครับหลังจากปี สองพันสิบสี่ ก็ก็ไม่ได้ทำรุ่น motard ออกมาอีกเลยนะฮะเพราะว่าหลังๆมาก็จะเป็นอ่า เป็นตัวตัว L เนาะตัว L ก็คือเป็นล้อหนามนะฮะแล้วก็จะเป็นตัวแรลลี่เพิ่มเข้ามานะฮะนี่ หน้าตาเขาก็จะเป็นทรงเดียวกันกับตัว L นะครับตัววิบากเนาะตัวล้อวิบากนะฮะ นี่แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างก็คือในเรื่องของสีนะครับเขาจะมีสีที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะเนาะเขาจะมีสีดำแดงสีนี้นะฮะแล้วก็จะเป็นสีอ่าสีดำล้วนนะฮะรถรุ่นนี้เขาทำออกมาตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ เนาะแล้วก็ขายออกมาได้ประมาณ สองถึงสาม ปีแล้วเขาก็เลิกนะฮะเลิกผลิตไปนะฮะ ที่หลักๆเลยนะครับในตัว M เนาะตัว motard นะครับก็คือในเรื่องของสีตัวโครงรถเขาจะให้สีดำมานะฮะอย่างแรกเลยนะฮะ สีดำมาเดี๋ยวผมพาไปดูส่วนที่มันแตกต่างกันก่อนเนาะ ให้สีดำมาแล้วก็สวิงอาร์มนะฮะก็จะเป็นสีดำ นะฮะตัวโช้คหลังนะครับในตัว M เองเขาจะได้โช้คยาวโช้คสูงมานะมันจะแตกต่างจากตัว L ปีล่าสุดนะฮะ นี่ก็จะเป็นโช้คยาวนะครับในเรื่องของการใช้งานเองก็แตกต่างกันนะอย่างตัวผมเองผมจำได้ว่าตอนที่ผมขับแรลลี่นะมันจะนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มส่วนตัวนี้มันจะค่อนข้างจะแข็งขึ้นมานิดนึงนะฮะท้ายก็จะไม่ห้อยด้วยนะฮะถ้าให้ผมแนะนำเนาะสำหรับใครที่ คิดว่าตัว L ท้ายมันต่ำไปเปลี่ยนเอารุ่น M มาใส่ผมว่ามันก็โอเคอยู่นะ รุ่น M กับรุ่นตัวแรกเนาะ CRF ตัวแรกเนาะที่มันสูงนะครับ ในส่วนต่อมานะฮะก็คือในเรื่องของล้อนะฮะล้อและยางเนาะตัวล้อเองนะครับเขาจะให้ล้อ motard ก็คือเป็นล้อ ขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะฮะนี่มาให้เป็นขอบล้อ ดี ไอ ดี แท้จากญี่ปุ่นเลยนะฮะ นี่ก็เป็นล้อแท้นะฮะรถคันนี้นะฮะมีการอัปเดตไซส์ยางไปเรียบร้อยแล้วยางหลังก็เป็นไซส์หนึ่งร้ ร้อยสี่สิบ นะครับปกติเขาจะให้ไซส์หนึ่งร้อยสามสิบไง ทีนี้มันก็ดูอวบอิ่มขึ้นมานะครับนี่ สวิงอาร์มดำเนาะใส่ล้อ motard นะฮะล้อหน้าเช่นกันนะครับตัวล้อหน้าเองก็จะเป็น ล้อหน้าขนาดสิบเจ็ดนิ้วนะฮะคือของเดิมเนี่ยล้อหน้าจะเป็นยี่สิบเอ็ดนะฮะตัวตัวล้อวิบากนะล้อหน้าจะเป็นยี่สิบเอ็ด ล้อหลังจะเป็นสิบแปดแต่ว่าในตัว motard เองจะเป็น หลังสิบเจ็ด หน้าสิบเจ็ดนะฮะ นี่แล้วก็ตัวโช้คอัพนะฮะโช้คอัพจะเป็นตัวโช้คอัพยาวนะฮะ ความยาวเท่ากันกับตัว CRF สองร้อยห้าสิบ Rally เลยนะฮะแต่ว่าตัวโช้คอัพจะเป็นสีดำนะครับหลายๆคนนะครับที่เปลี่ยนเอาตัว M มาใส่เพราะว่าต้องการโช้คอัพหน้าที่เป็นสีดำนี่แหละ นะฮะก็คือเอกลักษณ์เฉพาะเนาะมันจะเป็นสีดำนะครับตัวแผงคอนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับนี่แล้วก็ตัว handle bar อะไรพวกนี้นะฮะนี่แผงคอพวกนี้จะเป็นสีดำหมดเลยนะฮะแต่ว่ารถคันนี้มีการปรับแต่งเรียบร้อยแล้วนะครับนี่หัวจุกมันก็จะไม่เหมือนกับ CRF ทั่วไป นะครับนี่ แล้วตัวถัดมานะฮะนอกจากตัวล้อแล้วก็คือในเรื่องของเบรกเนาะ เบรกหน้าเขาจะใช้ชุดจานดิสเบรกหน้าของ CRF สองร้อยห้าสิบ Rally นะฮะแต่จริงๆถ้าจะพูดไปพูดมา Rally เอาของตัวนี้ไปใส่นะครับเนี่ยซึ่งปกติแล้วตัวรถวิบากตัว L เองเนี่ยเขาจะให้จานขนาดเล็กมานะฮะแต่ว่าตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็นจานไซส์สองร้อยเก้าสิบเจ็ดมิลลิเมตรนะฮะหรือว่าไซส์ 300 ที่เขาชอบเรียกกันเนาะ ซึ่งปกติเราก็สามารถไปซื้อเพิ่มได้นะครับท่านผู้ชมโดยการซื้อขานะฮะ ตัวปั๊มเบรกก็เป็นปั๊มของ Nissin นะฮะเป็นพิมพ์ยอดนิยมของ Honda อยู่แล้วนะฮะแต่ว่าตัวขาจะแตกต่างกันคือถ้าท่านผู้ชมใช้ตัว L อยู่และอยากไปเปลี่ยนใช้จานดิสเบรกของตัว Rally นะฮะก็สามารถเปลี่ยนขาได้เลยนะฮะนี่ ก็เบรกได้อยู่ขึ้นเนาะเพราะว่าตัวจานดิสเบรกกับตัววงล้อมันใกล้กันนะฮะ การใช้จานที่มีขนาดใหญ่เนี่ยมันก็ช่วยให้การเบรกมันทำได้ดีขึ้นนะฮะ ส่วนในเรื่องของระบบการสะเทือนหน้านะฮะจากที่ผมได้ลองขี่มาเนี่ย หน้าหลังเนี่ยก็ค่อนข้างจะนุ่มนิ่มแต่ไม่นิ่มเหมือนตัว L นะฮะผมคิดว่าอาจจะเป็นเพราะเจ้าของเดิมไปปรับเซ็ตโช้คมาด้วยนะฮะมันก็เลยให้ feeling การขับขี่ที่ มันไม่เหมือนรถวิบากนะฮะมันเหมือนรถ motard มากกว่าซึ่งผมเองผมชอบเลยแหละนะฮะชอบมากเลยแหละในเรื่องของการขับขี่นะฮะ ส่วนในเรื่องของตัวเครื่องยนต์นะฮะเครื่องยนต์ของ CRF สองร้อยห้าสิบ เอ็ม คันนี้นะฮะก็ใช้เครื่องพิมพ์นิยมของ Honda เนาะไม่ว่าจะเป็นตัว cbr สองร้อยห้าสิบ หรือว่า ตัว สองร้อยห้าสิบ แอล หรือ สองร้อยห้าสิบ Rally เขาจะใช้เครื่องยนต์ที่เป็นสเปคเดียวกันเลยนะฮะก็คือเป็นเครื่องทรงนี้แหละ นะส่วนในตัว 300 เองเขาก็มีการปรับเปลี่ยนหลายๆจุดหลายๆอย่างเนาะอาทิเช่นระยะชักเนาะที่มันยาวขึ้นก็เลยทำให้ปริมาตรความจุกระบอกสูบเพิ่มเป็น สองร้อยแปดสิบเจ็ด ซีซีเนาะแล้วก็ในเรื่องของคลัตช์ที่เป็น slipper clutch อะไรพวกนั้นนะฮะเพิ่มเข้ามาเนาะ นี่ผมพาวนดูนะครับ ส่วนในเรื่องของไฟเลี้ยวไฟเบรกนะครับ นี่มันก็จะเป็นทรงอาจจะเก่านิดนึงเนาะถ้าเป็นตัว L ใหม่เขาก็จะเป็นทรงที่ดูสวยงามขึ้นมาเนาะแล้วก็เป็นไฟเลี้ยว แอล อี ดี อะไรพวกนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้ยังท่อเดิมอยู่นะครับ ซึ่งผมชอบมากเนาะขี่ไปไหน ก็สบายใจนะครับอ่าคุณตำรวจก็ยิ้มให้นะครับ ส่วนรถคันนี้นะครับมีการเพิ่ม crash bar นี่นี่ใส่ crash bar มาให้นะครับ แล้วก็มีนี่อันนี้คือสิ่งที่จำเป็นมากนะครับ ก็คือ การ์ดแฮนด์นะครับนี่คันนี้ ใส่การ์ดแต่งที่เป็นอลูมิเนียมค่อนข้างจะแข็งแรงมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมเนี่ยตัวนี้ก็ยึดกับแผงคอนะครับนี่ด้วยน็อตขนาดใหญ่แล้วก็เป็นอลูมิเนียมหนานะครับนี่ มายึดกับตรงนี้นะฮะ จำเป็นมากนะครับ เวลาเราไปลุยไปอะไรนะฮะอาจจะเจอหนามเจออะไรตามมือเราได้หรือว่าเถาวัลย์อะไรพวกนี้นะครับ ก็ถ้ามีการ์ดมือนี่ ผมว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็นเลยแหละ อย่างแรกที่ควรจะมีก็คือการ์ดมือเนาะเอออย่างที่สองนี่นี่นี่ก็คือ แข้งเครื่องนะครับ นี่แข้งเครื่องคันนี้เป็นแข้งเครื่องอลูมิเนียมนะครับ ก็มีสองอย่างนี่แหละนะครับ ที่ผมว่าในตัว L หรือตัว motard หรือตัวแรลลี่เองที่ควรจะมีนะครับ ในตัวแรลลี่เองเนี่ยเขาก็จะให้การ์ดแฮนด์มาให้อยู่เนาะแต่ว่าตัวการ์ดแฮนด์เองเนี่ยมันได้เป็นอลูมิเนียมโครงหนายึดแบบนี้นะฮะก็จะมีแค่ตัวเอกระบังตรงนี้นะครับ อ่อนๆ แต่ว่าก็ช่วยได้เยอะแล้วนะ อ่าแต่ว่าถ้าจะให้ดีผมแนะนำใส่อลูมิเนียมแบบนี้ดีกว่า นะฮะแล้วก็คันนี้ก็มีการเพิ่มระบบชาร์จไฟพวกนี้มาให้เนาะ นี่ สามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้นะครับ แล้วก็บอกสถานะของอ่าโวลต์ด้วยเนาะอ่าว่าเป็นอะไรยังไง นะครับ ส่วนในถังน้ำมันนะฮะในเรื่องของถังน้ำมันดูขนาดก่อนนะครับเห็นไหมมันจะบางเนาะมันจะไม่เหมือนกันกับตัวแรลลี่นะครับถังก็มีขนาดเล็กนะครับถ้าผมจำไม่ผิดจะอยู่แค่ประมาณห้า ห้าลิตรครึ่งเองมั้งถังเนี่ยซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อด้อยของ ซี อาร์ เอฟ สองร้อยห้าสิบ ปีนี้นะฮะคือโฉมเนี้ยนะเขาจะให้ถังน้ำมันเล็กนะฮะไม่เหมือนกับตัว สามร้อย ที่ให้ถังน้ำมันใหญ่มาเรียบร้อยแล้ว ก็มีหลายคนบ่นอยู่ว่ามันจำเป็นต้องมีถังน้ำมันสำรองเนาะในกรณีที่เราเข้าป่าหรือว่าเดินทางไกลบนดอยบนภูเขาอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าน้ำมันมันหมดไวนะครับซึ่งก็จริงนะฮะช่วงนี้น้ำมันแพงนะครับน้ำมันลิตรละสี่สิบบาท ผมเติมแค่ร้อยเดียวเกือบครึ่งถังนะท่านผู้ชม เออแล้วก็ขี่แป๊บเดียวนะครับก็ก็หมดเนาะอ่าทีนี้มาพูดในเรื่องของ feeling การขับขี่บ้างนะครับอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นตอนนี้ที่ผมอยู่เนาะผมก็อยู่บริเวณท้ายเขื่อนอยู่ตีนเขื่อนนั่นแหละนะฮะพูดง่ายๆ feeling การขับขี่นุ่มนิ่มนะครับก็คือต่างกันกับตัว L อยู่นะต่างกันกับตัว Rally อยู่เราจะขี่แบบสมบุกสมบันมากไม่ได้เพราะว่าอย่างแรกก็คือตัวลายยางเนาะมันไม่ได้เกาะพื้นดินดีเหมือนกันกับตัววิบากนะฮะ แต่ว่าในเรื่องของโช้คอัพเองก็คือสามารถขับลูดได้สบายๆเลยลูดหลุมก็ได้นะครับอย่างเนี่ยผมขี่เข้ามาก็จะเป็นทางวิบากแบบนี้นะฮะก็คือขี่ข้ามสิ่งกีดขวางได้แบบคือมันดีกว่ารถทั่วไปอ่ะพูดง่ายๆนะแต่ว่ามันอาจจะไม่สู้รถวิบากซึ่ง จุดประสงค์หลักนะครับของการทำเป็นรถ motard เองเนี่ยก็เพื่อมันจะได้ตอบโจทย์ในเรื่องของทางดำนะครับเพราะว่าล้อหนามเองเนี่ยเวลาไปขี่ทางดำเนี่ยความเร็วสูงๆเนี่ยมันจะเกิดอาการเลื้อยอาการส่าย เนื่องจากดอกยางเองที่มันเป็นหนามเยอะๆนะฮะการใส่ล้อ motard เนี่ยก็คือจะตัดปัญหาเรื่องการเลื้อยได้เลยนะครับมันจะไม่เลื้อยไม่ส่ายแล้วนะครับมันจะขี่นิ่งๆเหมือนกันกับรถธรรมดาทั่วไปนี่แหละนะฮะแต่ข้อดีของช่วงล่างของรถวิบากเองเนี่ยมันสามารถลูดหลุมลูดสะพานลูดคือมันขี่ได้สนุกนะครับขี่ได้ไม่ต้องกังวลว่าเอ๊ะหลุมเยอะหรืออะไรยังไงมันจะขี่นุ่มขี่นิ่มนะครับซึ่งเนี่ยเป็นอะไรที่ผมชอบมากๆเลยนะครับแล้วก็ทีแรกเองเนี่ยผมว่าผมจะไปหาล้อหนามมาใส่เนาะแต่พอขี่ไปขี่มาเอ๊ะล้อไอ้เนี่ยมันก็ลุยได้ระดับหนึ่งอยู่แล้วนะฮะจริงอยู่มันอาจจะลุยสู้ล้อหนามไม่ได้อยู่แล้วนะฮะล้อหนามมันจะสามารถไปในทางที่ล้อธรรมดาแบบเนี้ยไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับแต่ทีนี้ พูดถึงในเรื่องของรถวิบากเองเนี่ยโดยส่วนตัวผมมองว่าเราควรจะไปกับกลุ่มเพื่อนกลุ่มแก๊งนะครับทีนี้ผมอ่ะออกแนวแบบผมไม่ได้ลุยอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วนะครับนอกจากจะลุยจริงจังเองเนี่ยผมก็จะเอาเวฟไปนะฮะอย่างสองสามทริปที่ที่ผมไปมานะฮะผมก็เลือกใช้เวฟเนาะเพราะว่าเวฟมันเบานะครับแล้วก็มันล้มแล้วก็ไม่กลัวมันจะเสียหายอะไรเยอะนะครับซึ่งแตกต่างจากตัว ซี อาร์ เอฟ เองผมผมไม่กล้าเอาไปหรอกพูดง่ายๆผมกลัวมันล้มนะฮะกลัวมันเสียหายนะฮะ ซึ่งผมมองว่าถ้าเกิดถ้าท่านผู้ชมเองเนี่ยไม่ได้ลุยอะไรจริงจังมากมายนะครับการเลือกใช้รถล้อ motard เองเนี่ยมันเป็นอะไรที่โอเคมากๆเลยนะเนี่ยผมอยากแนะนำเลยนะครับ ส่วนในเรื่องของราคานะครับราคาค่าตัวคันนี้นะฮะแน่นอนนะฮะราคาร่วงระเนระนาดนะฮะจากปกติราคาเปิดตัวจะอยู่ประมาณแสนสองมั้งครับผมจำไม่ผิดแสนสองหมื่นห้าพันประมาณนี้ตอนที่ผมได้มาคันนี้นะฮะราคาอยู่ประมาณเจ็ดหมื่นนิดๆนะครับนี่เจ็ดหมื่นนิดๆเท่านั้นนะฮะซึ่งจริงๆผมก็กะจะเอามาขี่แล้วก็ทำคลิปนะครับแล้วก็ถ้าใครสนใจก็ผมก็จะขายนะฮะขายในราคาอาจจะเจ็ดหมื่นนิดๆนี่แหละนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมก็ซ่อมแผงคอนะแล้วก็ทำนู่นก็จุกจิกมาหมดประมาณพันห้าหรือ สองพัน นี่แหละนะฮะ ก็ถ้าขายจริงๆก็อยู่ประมาณ เจ็ดหมื่น นิดๆซึ่งราคาขายจริงๆเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาคุยกันอีกทีนึงละกันเนาะแต่ว่าช่วงนี้รู้สึกขี่สนุกมากนะฮะก็เอาไปขี่ซะก่อนนะครับยังยังไม่คิดจะขายง่ายคิดว่าจะเอาไปขี่แล้วก็ทำคลิปสัก สองสาม เดือนก่อนนะครับและหลังจากนั้นค่อยประกาศขายเนาะก็เหมือนอย่างคลิปก่อนที่ผมเอา cbr หนึ่งร้อยห้าสิบ มาคันนั้นเองนะฮะตอนนี้ก็ก็เริ่มเบื่อแล้วเพราะว่าได้คันนี้มาคันนี้มันขี่ดีกว่านะครับคือมันลุยได้ดีกว่านั่นเองนะฮะแล้วก็เครื่องยนต์เขาก็มีกำลังที่ค่อนข้างจะมากกว่าคันนั้นก็ประกาศขายอยู่นะครับ cbr หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เนาะกี่ปีแล้วรถเก้าปีมั้งใช่ไหมแต่ในเรื่องของรายละเอียดเดี๋ยวผมจะทำคลิปของคันนั้นอีกทีให้ดูแล้วกันนะครับว่าจะขายราคาเท่าไหร่ยังไงแต่ว่าคันนั้นไม่แพงแน่นอนนะฮะขายไม่ถึง สามหมื่น นะฮะส่วนคันนี้เดี๋ยวขอขี่ทำคลิปเนาะเดี๋ยวผมยังเหลือหลายอย่างที่จะทำนะครับเพราะว่าคันนี้ความสามารถมันเยอะมันสามารถไปได้หลายที่นะฮะ ก็คิดว่าถ้าเป็นไปได้จะเอาไปขี่ทางไกลอยู่นะฮะไปนอนสักสองคืนนะฮะแล้วก็ ค่อยว่ากันเนาะว่ามันมีปัญหาอะไรยังไงนะครับ แต่ที่แน่ๆนะฮะรถวิบากก็ต้องทำใจเนาะในเรื่องของท่านั่งนะครับ มันอาจจะปวดตูดบ้างเป็นธรรมดา โอเคนะครับ ตอนนี้มืดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมกลับบ้านก่อนแล้วกัน ไม่รู้ท่านผู้ชมเห็นไหมในกล้องนะครับ ในคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวจะมีเรื่องราวอะไรเราค่อยมาติดตามกันอีกทีหนึ่งละกันสำหรับในคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ